สวัสดีครับผมใน เจแปน Channel วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง ริดดิก สาม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเชิญไปสดับรับฟังกันได้เลยครับผม เริ่มเรื่องมาเราจะเห็นริดดิกในสภาพบาดเจ็บสาหัส และแกก็ขาหักเลยครับทำให้แกต้องคลานเหมือนหมาโดนรถทับ แล้วพี่ริดดิกเอาขาเสียบไปในหินครับ และต่อกระดูกเพื่อดึงทำให้พี่แกต้องร้องเจี๊ยก ทำให้หมาที่มีลักษณะเหมือนไฮยีน่าได้ยิน แล้วก็วิ่งเข้ามาใส่พี่แกครับ ริดดิกต้องถอยหนีลงแอ่งน้ำแห่งหนึ่ง หมาก็ยืนมองอยู่ข้างบนไม่กล้าลงน้ำครับ สุดท้ายก็แยกย้ายกันไป พอริดดิกขึ้นจากน้ำมานอนพักได้แป๊บหนึ่ง ก็มีหมาตัวหนึ่งมายืนจังก้าอยู่ข้างหลัง หมาก็เข้ามาฟัดพี่ริดดิกครับ แกก็ต่อสู้ไปตามมีตามเกิด และพี่แกก็หยิบแผ่นกลมมาจากข้างเอวครับ ในใจก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วแล้วก็เฟี้ยงแผ่นกลมนอกไปหมาถึงกับงงครับ และหมาก็พูดว่ามึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้กูเล่นด้วย เมื่อหมาวิ่งออกไปแล้วพี่ริดดิกแกก็ดามขาด้วยสนับแข้งที่อยู่อีกข้างหนึ่ง เมื่อดามขาเสร็จพี่แกก็ได้เดินมาที่ซอกหินแห่งหนึ่ง ซึ่งมีแอ่งน้ำกั้นอยู่ตรงกลาง ส่วนพวกหมาก็ยังตามมาไม่เลิกครับ กะจะแดกพี่แกให้ได้เลย หมาตัวหนึ่งได้ย่างสามขุมมาหาริดดิก สักพักเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ไอตัวที่อยู่ในแอ่งน้ำกระโจนขึ้นมากัดหมาครับ แป๊บเดียวจอด มาถึงตาพี่ริดดิกบ้างครับ ด้วยความที่แกยังบาดเจ็บอยู่เลยได้แค่เอากระดูกมากันสัตว์ประหลาดกัด แล้วก็เดินหนีออกมา แล้วพี่ริดดิกแกก็มานอนจำศีลอยู่ในโลงศพครับ แล้วก็ระลึกย้อนกลับไปว่าแกมาที่นี่ได้ยังไง ก็คือแกก็ได้เป็นลอร์ดมาแชลนั่นแหละครับ เนี่ยใส่เกราะนั่งบัลลังก์อย่างเท่อะส่วนปัญหาที่เกิดนั้นคือพี่ริดดิกแกอยากกลับดาวฟิลเลียจนไข่สั่นครับ วาโก้จึงบอกริดดิกครับว่ามีคนรู้จักดาวฟิลเลีย เดี๋ยวจะให้พาไป นั่นก็คือไอ้หน้าบาก แต่แทนที่ไอ้หน้าบากจะพาริดดิกไปดาวฟิลเลีย มันกลับพามาที่ดาวนรกแห่งนี้แทน และแน่นอนครับก็ได้มีการต่อสู้เกิดขึ้น ริดดิกเก็บลูกจ๊อกเรียบเหลือแต่ไอ้หน้าบากคนเดียว ไอ้หน้าบากก็ยิงปืนเลเซอร์ใส่ครับทำให้ริดดิกต้องกระโดดหลบไปที่โขดหินริมหน้าผา แล้วก็กวักมือเรียกไอ้หน้าบากเข้ามาครับ ไอ้หน้าบากก็ไม่เข้าครับ แต่เห็นรอยร้าวอยู่ที่หน้าผา มันก็เลยยิงอัดรอยร้าวทำให้ริดดิกร่วงตกลงไปแล้วก็สภาพอย่างที่เห็นตอนต้นเรื่องครับส่วนไอ้หน้าบากก็ตะโกนว่า
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ตัดมาที่ปัจจุบันครับริดดิกก็รำพึงรำพันว่าที่เขาพ่ายแพ้เพราะว่าเขามีความเป็นมนุษย์ เขาต้องปลุกสัญชาตญาณที่โหดเหี้ยมของเขากลับคืนมา เริ่มต้นความดิบเถื่อนของพี่ริดดิกครับ ก็คือการไปขโมยลูกหมามาหนึ่งตัว เอามาขังกรงที่ทำมาจากกระดูก และตั้งชื่อให้มันว่า ตู่ พี่ริดดิกแกก็ปีนหน้าผาขึ้นไปมองฝั่งตรงข้ามของซอกหินครับ ก็พบว่ามันอุดมสมบูรณ์กว่าฝั่งนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ขัดขวางแกไว้อยู่ก็คือสัตว์ประหลาดในแอ่งน้ำนั่นเอง พี่ริดดิกก็ไปจับสัตว์ประหลาดตัวเล็กมาหนึ่งตัว คือที่พี่แกจับสัตว์ประหลาดมาเนี่ยก็เพื่อที่จะมารีดพิษและเอามาทำเซรุ่ม
อ๋อนั่นเซรั่มพูดจริง
และพี่แกก็ฉลาดครับ ทดสอบโดยการเอาเซรุ่มฉีดใส่ลูกหมาก่อนดูดิว่ามันจะตายไหม ลูกหมาโดนเซรุ่มเข้าไปก็ถึงกับสลบ ผ่านไปสักพักริดดิกก็มาดูลูกหมาครับ ปรากฏว่ามันยังไม่ตาย พี่ริดดิกก็เลยได้เอาเซรุ่มฉีดเข้าเส้นของตัวเอง และพี่แกก็ฉีดอยู่หลายครั้งครับ จนร่างกายมีภูมิคุ้มกันต้านพิษสัตว์ประหลาดได้ จากนั้นริดดิกก็พร้อมลุยครับ แต่ว่าไม่ได้เอาลูกหมาไปด้วย พี่ริดดิกมาถึงซอกหินไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ แกเหินโชว์ก่อนหนึ่งรอบไหมเนี่ย ปลาตัวแรกครับ พี่แกล่อให้มากัดขา เนื่องจากแกฉีดเซรุ่มต้านพิษมาแล้วเลยไม่เป็นอะไร จากนั้นแกก็สับคออย่างโหดครับ สัตว์ประหลาดก็คอขาดตาย ส่วนลูกหมาก็แหกกรงหนีออกมาเองได้ครับ แล้วก็ได้วิ่งตามริดดิกมาถึงซอกหิน แต่แล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิมโผล่มาข้างหลังริดดิกครับ ริดดิกก็หันไปมอง หมอหางฟาดไปหนึ่งที ริดดิกตกใจหันหลังหนีครับ เจอหมอเอาหัวขวิดสักกระเด็นกระดอนสอนระเบียบ จากนั้นริดดิกก็วิ่งไปคว้าลูกหมา แล้วออกวิ่งแบบพี่ตูนอีกแล้วทุกภาคไว้ดาบ เพิ่มเติมคือสไลด์โคนโชว์ เพื่อลอดท้องสัตว์ประหลาดครับ ผ่านไปได้อย่างสวยงาม แงะมามองหนึ่งที หันมาเล่นกับลูกหมา โอ้ไปดีกว่ากู หลังจากนั้นพี่ริดดิกก็ได้ใช้ชีวิตต่อมา จากเดิมที่เป็นลูกหมาชื่อตู่ ตอนนี้เขาตัวใหญ่แล้ว เราเลยต้องเรียกเขาว่าบิ๊กตู่ ต่อมาริดดิกก็มาเจอสถานีอวกาศแห่งหนึ่ง เขาเลยเดินเข้าไปสำรวจ ข้างในเขาจะเจอเครื่องส่งสัญญาณฉุกเฉิน แล้วก็พวกอาหารถุง คล้ายๆถั่ว ริดดิกก็มานั่งกินอาหารถุงอยู่ด้านนอก อันไหนที่เขาไม่แดก เขาก็จะโยนให้หมา แต่หมาก็ไม่แดกครับ และจู่ๆริดดิกก็เห็นเมฆฝนขนาดใหญ่ลอยมา เมื่อเขาถอดแว่นส่องดูก็เห็นสัตว์ประหลาดในหนองน้ำ ยุบยับยุบยับเต็มไปหมด พี่ริดดิกเลยไปกดปุ่มสัญญาณฉุกเฉินครับ แล้วก็สแกนใบหน้าว่า เขาคือริดดิกฆาตกรที่มีค่าหัว และจะจ่ายสองเท่าในกรณีจับตาย และแล้วก็มียานนักล่าค่าหัวมาหนึ่งลำครับ หัวหน้าแก๊งก็ได้ประกาศว่าเขาชื่อ
तू नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं।
และโม้ต่อว่าจะตัดหัวริดดิกใส่หีบใบนี้ จริงๆมันชื่อซานตาน่านะครับ เมื่อมันประกาศศักดาเสร็จ ก็ได้มียานอีกลำหนึ่งมาลงจอด อีกฝั่งหนึ่งก็คือพ่อของจอห์นในภาคที่หนึ่งเรื่องพีทแบ็กนะครับ เขาไม่ได้มาล่าค่าหัวครับ แต่เขากะจะมาถามริดดิกว่าลูกชายเขาตายยังไง แต่ซานตาน่ามันยังไม่รู้นะครับ อันนี้ผมเฉลยก่อน ซานตาน่ามันก็พูดประมาณว่ามาก่อนได้ก่อนครับ อย่ามาแย่ง จอห์นก็บอกไม่ได้กะมาแย่งของใคร และจะขอชมฝีมือการจับริดดิกของซานตาน่าเป็นขวัญตา เมื่ออยู่ในฐาน ซานตาน่าก็ได้บอกจอห์น ให้ถอดแบตเตอรี่ออกจากยานมาหนึ่งก้อนแล้วมาเก็บไว้รวมกัน สาเหตุเพราะว่าที่ริดดิกเรียกเรามา ก็เพื่อที่จะขโมยยานและชิ่งหนีออกจากดาวดวงนี้ไป เนี่ยครับช่องเก็บแบตเตอรี่ดึงออกมาก้อนหนึ่งยานก็ไม่สามารถที่จะบินขึ้นได้ และทั้งสองทีมก็เอาแบตเตอรี่มาเก็บรวมกันไว้ในตู้ล็อกเกอร์ โดยมีซันตาน่า ล็อกแม่กุญแจระเบิดไว้ ไอ้ซันตาน่าเนี่ยมันก็มีอุปกรณ์ไฮเทคกับเขาเหมือนกันครับ นั่นก็คือดวงตาเทพ เป็นอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนในระยะหวังผล และแล้วตาเทพก็ตรวจพบสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่าง นั่นก็คือหมาของริดดิกนั่นเอง และหมาก็ได้ย่องมาคาบทุ่นจับสัญญาณของตาเทพไปหนึ่งก้อนครับ ทำให้ตาเทพนั้นรวนเพราะว่าพี่ริดดิกแก เอาทุ่นไปเคาะกับพื้น จนซันตาน่ารำคาญครับ ต้องชักปลั๊กออก หลังจากนั้นริดดิกก็เข้าโจมตีครับ ผลสรุปฝั่งซันตาน่าโดนลักพาตัวหนึ่งแล้วก็ตายสองครับ หลังจากสูญเสียพรรคพวกไปทำให้ซันตาน่าจำยอมต้องมาขอความช่วยเหลือจากจอห์นครับผม จอห์นเลยบอกว่าให้ซันตาน่ามาร่วมทีมกับเขาและคอยรับฟังคำสั่งจากผู้หญิงที่ชื่อว่าดาว ซันตาน่าไม่ยอมครับ ก็เลยโดนต่อยเข้าที่กกหูไปหนึ่งหมัด ฉากนี้เขาได้เฉลยกับซันตาน่าแล้วครับว่าเขาชื่อจอห์น แล้วก็ถ้าจับตัวได้เขาจะขอเวลาหนึ่งวัน จากนั้นก็จะให้หัวริดดิกกับซันตาน่า เมื่อคุยกับซันตาน่าจบแล้ว พี่แกก็ออกคำสั่งเหมือนทหารเลยครับ จอห์นก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วกล้องส่องทางไกลส่องไปรอบๆ ก็ไปเจอหมาของริดดิก หมาเลยแกล้งวิ่งหนีครับทำให้ดาวก็ได้ยิงไรเฟิลไปที่หมาครับ แต่ว่าเป็นกระสุนติดตาม ทำให้จอห์นและพวกอีกสองคนได้ปั่นจักรยานตามหมาไป จอห์นก็ได้ตามหมามาจนถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเข้าไปข้างในก็ไม่พบอะไรนอกจากศพคนที่ริดดิกลักพาตัวมาเมื่อคืน จริงๆมันคือแผนล่อเสือออกจากถ้ำครับ พี่ริดดิกเรามานั่งกินถั่วสบายใจเฉิบอยู่บนยานของซานทาน่า ริดดิกก็ย่องเข้ามาในฐานครับ จังหวะเดียวกับดาวเปิดประตูเข้ามาทะเลาะกับ ซานทาน่าพอดี และทั้งสองก็ได้ฟัดกัน ในฉากซานทาน่าจะได้เปรียบดาวเล็กน้อย เมื่อจอห์นกลับมาถึงและเปิดประตูฐานเข้ามาก็พบเลือดกองใหญ่ ก็นึกว่า ลูกน้องเราโดนริดดิกเล่นซะแล้ว ปรากฏว่าทุกคนรวมตัวกันอยู่หน้าล็อกเกอร์อยู่แล้ว และมีอักษรเลือดเขียนว่า Fair Trade จอห์นก็สงสัยครับและกองเลือดกองใหญ่นั้นเลือดใคร
नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं तू नहीं।
ซานตาน่าก็เลยจะเปิดล็อกเกอร์เพื่อเช็คดูว่าแบตยังอยู่หรือเปล่า เมื่อเปิดตู้ออกมาดูก็พบว่าแบตยังอยู่ครบ แต่ทว่าพวกพี่แกดันลืมปิด ล็อกเหมือนเดิมครับผม พวกจอห์นกำลังวางแผนจะจับริดดิกข้างนอกครับ ปรากฏว่าริดดิกยืนมองอยู่ที่เพดานกระจกด้านบนครับ แล้วก็ขโมยแบตไปอย่างง่ายดาย และริดดิกก็เอาแบตเตอรี่มาซ่อนโดยการฝังดินไว้ ซึ่งมีแต่หมากับเขาเท่านั้นที่รู้ และพี่ริดดิกก็เปิดหน้าสู้เลยครับเดินมาอย่างเท่ เมื่อยืนประจันหน้ากันแล้วริดดิกก็ได้พูดขึ้นมาว่า
ที่นี่มันแผ่นดินบราซิล
สัตว์เล่นทุกคลิปมันก็ต้องดังสักคลิปแล้ววะ ส่วนดาวก็นอนส่อง sniper อยู่ที่ศูนย์บัญชาการครับโดยใช้กระสุนยาสลบม้า สรุปข้อเสนอของริดดิกนะครับก็คือเขามีแบตสองก้อนใช่ป่ะเขาก็จะเอา วางไว้ในที่โล่งให้จอห์นไปเอาเองหนึ่งก้อน ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งก้อนเขาก็จะเอาไปใส่ยานหนึ่งลำแล้วเขาก็จะขับไปคนเดียว โดยที่พี่แกไม่ได้บอก ความน่ากลัวหรือเหตุผลอะไรเลยซานตาน่าได้ชักปืนจุดสองห้อยออกมาจะยิงริดดิกแต่หมาได้มากระโจนกัดเขาเสียก่อนทุกคนก็ตะลึงครับแล้วก็ต่างหันหลังกลับไปหยิบอาวุธของตัวเองดีแอดที่วิ่งกลับมาคว้าปืนก็โดนนายจอนเล่นซะร่วง ส่วนซานตาน่าที่โดนหมาฟัดอยู่นั้นแกก็เอามือคว้าปืนมาได้แล้วก็ยิงที่เข้าที่คอหมาตาย และพี่แกก็พยุงตัวขึ้นกำลังจะยิงริดดิกแต่ก็โดนนายจอนฟาดไปอีกคนหนึ่ง เห็นริดดิกแกหมอบอย่างนี้แกโดนยาสลบม้าเข้าไปสี่ดอกนะครับแล้วนายจอนก็มาฟาดหน้าจนสลบ ตัดฉากมาอีกทีริดดิกก็โดนล่ามโซ่ไว้แล้ว นายจอนก็เดินเข้าไปถามว่าเกิดอะไรกับลูกเขาที่ดาวดวงนั้น ริดดิกก็ยังไม่ตอบครับแต่หันไปหาซานตาน่า เขาได้บอกว่าถ้าหลุดจากโซ่ไปได้เมื่อไหร่กูจะฆ่ามึงภายในห้าวินาที และหันมาบอกนายจอนว่าลูกแกรอดจากยานตก ปริมาณคนที่รอดก็พอๆกับคนในห้องนี้แหละ แต่ตอนที่ออกจากดาวมีแค่สามคนไม่รวมลูกแกซานตาน่ากำลังจะเงื้อดาบตัดคอริดดิกเสียงตาเทพก็เตือนขึ้นมาทำให้ทุกคนออกไปดูข้างนอกว่าเกิดอะไรขึ้น
คงมีญาติบางแก้วมาเยือนอีก
ซานตาน่าก็ไปเปิดตาเทพดูครับ ดูจากในจอก็เห็นอะไรก็ไม่รู้ยุบยับยุบยับเต็มไปหมด และทั้งหมดก็กลับเข้ามารวมตัวกันในฐานครับนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเสร็จไปสองครับคนแรกยังไม่รู้จักชื่อเลยคนที่สองก็พี่ดำครับโดนล้วงจากเพดาน ริดดิกก็เคาะเหล็กเรียกร้องความสนใจครับทุกคนก็เลยหันมามอง และพี่ริดดิกแกก็พามตามสไตล์แกครับ แต่หลักๆคือให้ปล่อยตัวแกแล้วก็ไปเอาแบตเพื่อหนีออกจากดาวดวงนี้จอห์นก็ยอมครับปลดโซ่ที่ขาริดดิกให้แต่ซันตาน่าไม่ยอมเอามีดมาขู่จอห์นให้ถอยไป คือตอนนี้ซันตาน่าได้เปรียบครับฝั่งแกมีสี่ส่วนจอห์นเหลือสอง ซันตาน่ากำลังจะสับครับริดดิกเตะดาบขึ้นไปติดบนเพดานแล้วก็ยันซันตาน่ากระเด็นไปติดตู้แล้วก็เอาเท้ารองดาบไว้แล้วก็ยันดาบไปสับหน้าซันตาน่าอีกทีหนึ่ง งงไปดิสัตว์งงกูเนี่ยภาคงง หลังจากปล่อยตัวริดดิกมาทุกคนก็ไปที่ยานครับเพื่อที่จะไปเอามอไซค์ แล้วก็มีตายก่อนหนึ่งนายครับคือไอ้เขาโดนไอ้ตัวเล็กกัดเพราะว่าพี่แกไม่ได้ฉีดเซรุ่มพูดจริงหลังจากริดดิกขึ้นคร่อมมอไซค์นายจอนก็ถามว่ารู้ไหมอะไรอยู่ในห้องเครื่อง
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
สรุปที่เบลแบตก็มีสามคนนะครับ ก็มีริดดิก จอห์น แล้วก็ดีแอส ส่วนในยานก็จะเหลือดาวกับไอ้หน้าอ่อน ระหว่างทางดีแอสก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาเบียดจอห์นทำให้จอห์นตกเหว มอเตอร์ไซค์พังครับผม จอห์นก็นอนแพลาเลยครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่โดนสัตว์ประหลาดรุมกินโต๊ะตายแน่นอน แต่พระเอกก็ยังคงเป็นพระเอกครับ พี่แกได้วนรถกลับมารับจอห์น ทั้งสองก็นั่งซ้อนท้ายกันไปครับ ริดดิกหันไปมองแล้วก็ยิ้มกรุ้มกริ่มคิดในใจว่า คืนนี้มึงเสร็จกูแน่ และทั้งสามก็มาถึงสถานที่ฝังแบต ระหว่างที่ริดดิกกำลังขุดแบต นายจอห์นก็ข้องใจเรื่องลูกชายเขา ริดดิกจึงบอกว่าลูกมึงติดแป้ง ต้องฉีดวันละสองหนกูเห็นมากับตา มึงเห็นแล้วทำไมไม่ห้ามวะ จะไปห้ามได้ไง กูก็นั่งฉีดอยู่กับมันนั่นแหละ ในช่วงเวลาเดียวกันดีแอสมันก็แกะหัวเทียนออกมาจากมอไซค์คันหนึ่งแล้วก็ปาทิ้งไป และคราวนี้ดีแอสเป็นฝ่ายสับคอจอนบ้างครับ หมอเลยโดนริดดิกล่อสไลพัง และดูจังหวะหมอล้มครับ ดันทำปืนลั่นไปใส่มอเตอร์ไซค์คันที่ยังดีอยู่ ทั้งสองเลยต้องสะพายแบตคนละก้อนและเดินกลับยานครับ แล้วก็ฟันสัตว์ประหลาดไปในตัว สู้ไปสักพักริดดิกก็พลาดท่าครับ โดนหางสัตว์ประหลาดแทงเขี้ยวหักฝังใน จอห์นเห็นริดดิกล้มลงครับเลยเอามือเกาตูด ไม่ใช่ละเลยเอามือล้วงระเบิดลูกสุดท้ายโยนไป
ระเบิดเวลา
จากนั้นจอห์นก็เอาแบตเตอรี่จากริดดิกแล้วก็หนีไปคนเดียว และเขาก็วิ่งมาถึงยาน โดยแกล้งล้มไปหนึ่งทีเพื่อเรียกร้องความสนใจ ฝั่งริดดิกก็โดนสัตว์ประหลาดไล่ต้อนจนไปถึงหน้าผา ซึ่งก็เปรียบเสมือนทางตัน แล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังจะแดกพี่แกได้ครับ แต่จู่ๆก็มีพายุกระสุนยิงลงมา จนตัวที่จะแดกพี่แกระเบิดเละตุ้มเป๊ะ พี่แกถึงกับเหวอครับ สัตว์ประหลาดมันหายไปไหนวะ คนที่มาช่วยก็คือจอห์นและดาวก็โรยตัวลงมารับริดดิก ระหว่างที่ดึงเชือกขึ้นไปทั้งสองก็ได้โซเดมาคมกันจนเสร็จสมอารมณ์หมายทั้งคู่ จอห์นและริดดิกก็แบ่งยานคนละลำ แต่จู่ๆจอห์นก็ขับยานมาดักหน้ายานของริดดิก จอห์นได้พูดว่า เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ ริดดิกได้ตอบว่า ไม่ว่านายจะอยู่ไหน ห่างกันเศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์หรือคนละซีกจักรวาล นายจะอยู่ในใจฉันเสมอ เป็นพี่น้องกันตลอดไป ลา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 และริดดิกก็กลับมาฆ่าไอ้หน้าบากได้สำเร็จ จบ ก็โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง riddick สาม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับผม